ทำไมตอนกลางคืนต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อย ทั้งที่ก่อนจะเข้านอนก็ไม่ค่อยกล้าจะดื่มน้ำอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ ช่องแพทย์จีนเอินเวย์ค่ะ คำถามนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยมากๆนะคะ ที่คนไข้ชอบโทรมาปรึกษากับทีมแพทย์จีนเอินเวย์นะคะว่าทำไมฉี่บ่อยจังเลยนะคะ กลางคืนหลังเข้านอนยังต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำมีแต่จะเพิ่มขึ้นไม่มีจะลดลงนะคะ เพราะอะไรในมุมมองของการแพทย์จีนนะคะ ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นจากสาเหตุหลักก็คือภาวะไตอ่อนแอค่ะ เพราะไตเป็นรากฐานชีวิต ควบคุมการทำงานและความสมดุลทั่วทั้งระบบของร่างกาย และไตมีหน้าที่ในการเหนี่ยวรั้งควบคุมการไหลเวียนของน้ำในร่างกายนะคะ และไตมีหน้าที่ในการควบคุมประตูเปิดปิดและการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะในช่วงกลางคืน โดยเฉพาะช่วงที่เรานอนหลับพักผ่อนแล้วเนี่ยไตของเราจะกลั่นน้ำปัสสาวะน้อยลง และกระเพาะปัสสาวะของเราสามารถรองรับน้ำปัสสาวะได้มากขึ้น จึงเป็นเหตุผลที่ว่ากลางคืนหลังเข้านอนแล้ว ไม่ควรจะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ อย่างคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อายุ 40-50 นะคะ อาจจะมองย้อนกลับไปตอนคุณอายุ 20 25 30 ตอนนั้นคุณไม่ต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียวใช่ไหมนะคะ เพราะว่าตอนนั้นไตของคุณยังแข็งแรงนะคะ เมื่อไตอ่อนแอลงแล้วเนี่ย ร่างกายของเราก็จะแสดงสัญญาณเตือนหลาย ๆ อย่าง ก็คือจะค่อย ๆ มาเป็นแพทเทิร์นนะคะ นอกจากปัสสาวะบ่อยแล้วนะคะ อาการอื่นที่จะตามมาก็คือปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดเอว นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิท รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย มือเท้าเย็น ขี้หนาว วิงเวียนศีรษะ เป็นตะคริว เป็นเหน็บชา หูอื้อ หูมีเสียง ตาพร่านะคะ ผมหงอกก่อนวัย ผมร่วง ผมบางนะคะ เป็นภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันต่ำ หย่อนสมรรถภาพทางเพศค่ะ ไตในทัศนะการแพทย์จีนเป็นรากฐานชีวิต ไตจะเริ่มเสื่อมลงตั้งแต่ตอนอายุเพียงแค่ 25 ปี ความเสื่อมของไตจะค่อยๆไปอย่างช้าๆไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยงนะคะ ไตอ่อนแอไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นโรคไตนะคะ แต่ถ้าไตอ่อนแอคุณไม่ดูแล พอปล่อยจนไตอ่อนแอไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะโรคไตนะคะ คุณมีอาการปัสสาวะบ่อยไหมคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนหลังเข้านอน คุณยังต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำไหมคะ คุณมีอาการไตอ่อนแออย่างที่ว่าไหมคะ ดูแลแต่เนิ่นๆเถอะค่ะนะคะสำหรับเอินเวย์ในการดูแลไตนะคะ จะเลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงไต ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปี มีทะเบียนยาในเมืองไทยมานานแล้ว 18 ปีในการดูแลรักษาค่ะบำรุงไตบำบัดสารพัดโรค ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์และผู้เชี่ยวชาญของเอินเวย์ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ อย่าลืมว่าการแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์สามารถช่วยคุณได้ค่ะ